ที่ร้านปล่อยปลาหน้าวัดแห่งหนึ่งครับ เขาเขียนว่าปล่อยปลาไหลการเงินจะไหลลื่น ปล่อยปลาหมอสุขภาพจะดี ปล่อยปลาช่อนจะได้ช้อนเงินช้อนทอง ปล่อยปลาขาวชีวิตจะขาวผ่องใสมีโชคลาภ ปล่อยปลาจระเม็ดจะได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วย ตอนแรกที่ผมไปยืนอ่านผมก็รู้สึกว่ามันครีเอทีฟมากเลยนะครับ แต่มันก็น่าเศร้าไปพร้อมกัน เพราะมีผู้คนมากมายครับที่เชื่อและก็คิดว่านี่คือการทำบุญจริงๆ ปัจจุบันยังมีวัดอีกหลายแห่งที่มีพ่อค้าแม่ค้าหากินกับการจับสัตว์เหล่านี้มาขาย ผมเคยคุยกับหลวงพี่ที่วัดแห่งหนึ่งครับ ท่านบอกว่าท่านพยายามขอร้องให้พวกเขาเลิกทำ แต่สุดท้ายก็กลับมาแอบตั้งร้านขายอีก เพราะผลประโยชน์ที่มากบางเจ้าทำรายได้วันละหลายหมื่น นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาไม่เลิกทำ ญาติโยมซื้อมาปล่อยตกเย็นก็กลับไปจับมาขายอีก เป็นวงจรต่อยอดกรรมไม่รู้จบสำหรับผมถ้าวันนี้เราควบคุมคนขายไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าเราช่วยกันเปลี่ยนแปลงความคิดของคนซื้อได้ การสนับสนุนร้านค้าเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นการสร้างความเชื่อผิดๆว่าทำบุญแล้วจะได้นู่นได้นี่ แต่มันคือการทำลายความหมายที่แท้จริงของการให้ การทำดีเพื่อหวังจะได้บุญ มันไม่ใช่การทำบุญ แต่มันเป็นการลงทุน ซึ่งมันจะไม่มีทางทำให้เราได้บุญจริงๆที่วางอยู่ตรงหน้า การให้ของทุกศาสนาไม่เคยสอนว่าให้เพื่อหวังจะได้รับ แต่การให้คือการให้โดยไม่หวังสิ่งใด และการให้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนั้นจะทำให้หัวใจของเรารู้จักกับสิ่งที่ว่าการสละ และการสละที่ออกมาจากใจจริงๆ คือสิ่งที่จะทำให้กิเลสในตัวเราลดลง ความเมตตาจึงเพิ่มขึ้น และนั่นคือความสุขที่เราจะได้รับ บุญที่วางอยู่ตรงหน้าของการให้จึงไม่ใช่ความร่ำรวย โชคลาภ ความมั่นคงในหน้าที่การงาน แต่เป็นความสุขที่คุณได้เห็นว่าสิ่งที่คุณให้กำลังช่วยทำประโยชน์ให้ใครบางคน กำลังช่วยต่อลมหายใจให้ชีวิตบางชีวิต ตราบใดที่เราทำบุญเพื่อหวังความสุขในอนาคต เราจะมองไม่เห็นความสุขแห่งการให้ในปัจจุบัน และที่สำคัญการให้มันไม่ใช่แค่สิ่งที่เราให้ได้ แม้เราจะช่วยไม่ได้ แม้เราจะมีไม่มากพอที่จะให้ แต่เราทุกคนให้ได้เสมอ ให้ความเมตตา แค่เรารู้สึกที่จะให้ก็ชื่อว่าให้เรารู้จักการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ให้ความสงสาร แค่เรารู้สึกที่จะให้ก็ช่วยให้ใจที่หยาบกระด้างอ่อนโยนลง ให้อภัย แค่เรารู้สึกที่จะให้ก็ช่วยให้ใจที่คับแคบวางมากขึ้น ให้ความรักแค่รู้สึกที่จะให้ก็ช่วยให้ใจที่เย็นชาได้สัมผัสถึงความอบอุ่นของชีวิต ทั้งหมดที่ผมพูดครับ ผมแค่อยากจะบอกว่ามันยังมีอีกหลายหนทางเหลือเกิน ที่คุณจะให้ได้โดยที่คุณไม่ต้องเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนวงจรนี้ เพราะการให้ที่เป็นการให้จริงๆ จะไม่ใช่สิ่งที่ไปต่อยอดความโลภหรือความปรารถนาที่มากขึ้น แต่จะเป็นสิ่งที่คอยขัดเกลาสิ่งเหล่านั้นให้ลดลง และชำระล้างจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ขึ้น และสุดท้ายผมเชื่อว่าตราบใดที่เราได้เข้าใจถึงการให้จริงๆ เราจะหลุดพ้นจากคำโฆษณาของบุญเหล่านั้น และเราจะได้เห็นบุญจริงๆที่วางอยู่ตรงหน้า บุญที่ไม่หวังจะได้สิ่งของกลับมา บุญที่ไม่หวังจะได้เงินทองมากขึ้น บุญที่ไม่หวังจะได้ชื่อเสียงจากใครๆ บุญที่ไม่ได้หวังอะไรมากไปกว่า การที่ได้เห็นผู้ที่ได้รับมีความสุข หรือมีชีวิตที่ดีขึ้น จากการสละของเรา หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนครับ ผม Art Saradee Channel